O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
สวัสดีค่ะ พบกับสถานี Songkhla หนึ่งกับดิฉันวันวิสาเจียนบุตรผู้ดำเนินรายการในช่วงข่าวการศึกษา ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนพิเศษในโรงเรียนนะคะ ว่าเด็กพิเศษคือใครทำไมต้องมีการช่วยเหลือดูแล สาเหตุประเภทความพิการและการจัดการเรียนการสอนเด็กพิเศษในโรงเรียนเรียนรวม โดยท่านสน.พัฒนรีอุนตรีจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านคะ อยากทราบว่าเด็กพิเศษคือใคร ทำไมเราเรียกเด็กกลุ่มนี้ว่าเด็กพิเศษคะ
ค่ะ เด็กพิเศษก็คือเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งเขาจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษทั้งในด้านการเรียนรู้ การใช้ชีวิตประจำวัน และการเข้าสังคมค่ะ ซึ่งจะต้องได้รับการดูแลมากกว่าเด็กปกติทั่วไปค่ะ
ค่ะ แล้วสาเหตุที่ทำให้เด็กเป็นเด็กพิเศษมีสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
ค่ะสำหรับสาเหตุของความพิการนะคะก็จะมีอยู่สามสาเหตุด้วยกันนะคะสาเหตุข้อที่หนึ่งก็คือสาเหตุในขณะที่มารดาตั้งครรภ์นะคะในช่วงสามเดือนแรกนะคะถ้าสมมุติว่ามารดาได้รับการกระทบกระเทือนได้รับสารพิษหรือได้รับอันตรายต่างๆนะคะก็จะส่งผลต่อทารกในครรภ์โดยตรงนะคะเพราะว่าในช่วงสามเดือนแรกนั้นนะคะทารกในครรภ์จะมีพัฒนาการต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะค่ะสาเหตุข้อที่สองก็คือสาเหตุจากโรคทางพันธุกรรมนะคะสาเหตุนี้นะคะก็จะถ่ายทอดมาทางสายเลือดของพ่อหรือแม่นะคะค่ะสาเหตุข้อที่สามก็คือสาเหตุในขณะคลอดหรือหลังคลอดนะคะสาเหตุข้อนี้นะคะเกิดจากทารกคลอดก่อนกำหนดคลอดยากหรือคลอดเกินกำหนดนะคะซึ่งอาจจะต้องมีการช่วยเหลือโดยการใช้เครื่องมือต่างๆในการช่วยคลอดนะคะเด็กอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนหรือขาดออกซิเจนในขณะที่คลอดก็จะทำให้เกิดความพิการเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วประเภทของความพิการมีกี่ประเภทคะ
ค่ะสำหรับประเภทความพิการนะคะก็จะมีเก้าประเภทตามกฎกระทรวงศึกษาธิการนะคะประเภทที่หนึ่งก็คือบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็นก็จะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันก็คือสายตาเลือนลางกับสายตากับตาบอดนะคะ ประเภทที่สองก็คือ บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ก็จะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันก็คือ หูตึงกับหูหนวกค่ะ ประเภทที่สามก็คือ บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยก็จะมีระดับ ไอ คิว ต่ำกว่า เก้าสิบ ลงมานะคะ ซึ่งคนปกติทั่วไปก็จะมีระดับ ไอ คิว เก้าสิบ ขึ้นไปค่ะ ประเภทที่สี่ บุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพนะคะ ก็จะมีความยากลำบากในการเคลื่อนไหว อย่างเช่นแขนขาลีบ แขนขาอ่อนแรง เป็นต้นนะคะ ประเภทที่ห้าก็คือ บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ประเภทนี้นะคะ เราจะพบบ่อยในโรงเรียนเรียนรวมนะคะ ซึ่งที่เราเรียกว่าเด็ก แอล ดี ซึ่งบุคคลเหล่านี้ก็จะมีความบกพร่องในเรื่องของ การอ่าน การเขียน การคิดคำนวณนะคะ เขาจะมีความยากลำบาก ถึงแม้ว่าเขาจะมี ไอ คิว ปกติ แต่เขาก็มีปัญหาสามด้านนี้นะคะ ประเภทที่หกก็คือ บุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษาค่ะ ประเภทที่เจ็ด บุคคลที่มีปัญหาทางพฤติกรรมหรืออารมณ์นะคะ ประเภทที่แปด บุคคลออทิสติกค่ะ บุคคลออทิสติกก็จะมีความผิดปกติในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะคะ เขาจะไม่สบตา ไม่พาที ไม่ชี้นิ้วนะคะ แล้วก็ประเภทสุดท้าย ประเภทที่เก้าก็คือบุคคลพิการซ้อนนะคะ บุคคลพิการซ้อนก็คือบุคคลที่มีความพิการตั้งแต่สองอย่างขึ้นไปในคนคนเดียวกันค่ะ
ค่ะท่านสนคะ แล้วเรามีวิธีการช่วยเหลือนักเรียนพิเศษในโรงเรียนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับการช่วยเหลือเด็กพิเศษในโรงเรียนนะคะ เราก็จะต้องรู้จักเด็กเป็นรายบุคคลก่อนนะคะ คุณครูจะต้องสังเกตพฤติกรรมเด็กว่าเด็กคนนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ในการเรียน และในการใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าสมมติว่าเขามีพฤติกรรมที่แปลกออกไปจากเด็กปกติ เราก็นำเข้ามาคัดกรองค่ะ คัดกรองเพื่อดูว่าเขาบกพร่องด้านไหนนะคะ โดย โดยการคัดกรองนะคะ จะต้องร่วมกันคัดกรองหลายๆคนเนี่ย ทั้งคุณครูวิชาการ คุณครูประจำชั้นนะคะ คุณครูที่มีวุฒิบัตรคัดกรองนะคะ เมื่อเราคัดกรองได้ผลคัดกรองมาแล้ว เราก็จะต้องมาวางแผนพัฒนาเขานะคะ โดยทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือแผน ไอ อี พี นะคะ ซึ่งแผน ไอ อี พี นี้จะเป็นแผนของใครของคนนั้นนะคะ จะพัฒนาตามศักยภาพของเด็กคนนั้นนะคะ แล้วก็เมื่อเราพัฒนาไปสักพักหนึ่ง เราก็จะต้องมา อ่า ทดสอบว่าเขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตามแผนไหม แล้วก็วางแผนการช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ค่ะ แล้วที่ผ่านมาเรามีกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาเกี่ยวกับเด็กพิเศษอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ทางเขตก็จะมีโครงการอบรมคุณครูในเรื่องการคัดกรอง ในเรื่องของการเขียนแผน ไอ อี พี นะคะ เพื่อให้คุณครูได้นำความรู้ไปช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนต่อไปค่ะ แล้วก็มีการนิเทศติดตามค่ะ
ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ ท่านสน.พัฒนารีมีอะไรจะฝากถึงผู้บริหารและคุณครูที่มีนักเรียนพิเศษอยู่ในโรงเรียนบ้างคะ
ค่ะ ก็ขอฝากท่านบริหารและคุณครูนะคะ ในการดูแลพัฒนาช่วยเหลือนักเรียนต่อไปค่ะ จากการที่ได้ไปนิเทศโรงเรียนนะคะ ก็ขอชื่นชมท่านผู้บริหารและคุณครูนะคะ ที่ได้ดูแลนักเรียนพิเศษเป็นอย่างดีนะคะ ไม่เคยทอดทิ้งเด็กพิเศษเลย ถึงแม้ว่าบางโรงเรียนจะมีบุคลากรน้อย แต่ท่านก็ให้ความรักให้ความเอาใจใส่เด็กพิเศษเป็นอย่างดี ขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณสน.พัฒนารีเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกับทางรายการเรา แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับสถานีสงขลาหนึ่ง กับข่าวสารดีๆ มีสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีมีสาระของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ